ครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับผมมากับรถแรงส่วนเธอมากับเดรสที่แดง เห็นหน้าส่งสายตาไปไม่ลาเดี๋ยวให้ feel แฟน Let's go out out เราอักเลิกพาปูผีแพง พาเธอขึ้นรถแรง I'm a fucker really nice ห้องข้างๆเดินมาบอกว่าให้เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะ เสียงมันดังทะลุกำแพงแบบว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะ ถ้าพี่เย็ดคนนั้นเสร็จแล้วมาเย็ดหนูต่อได้ไหมอ่ะ วันพรุ่งนี้หนูสอบแล้วค่ะหนูอยากได้กำลังใจอ่ะ กำลังใจ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะทุกคนเข้าใจไหมอ่ะ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ต้องการกำลังใจอ่ะ เลื่อน TikTok ไปเลยก็เจอแต่ ทำไมอ่ะ มันทำลายใจเราหน่อยหน่อยนี้เกินไปไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่ามาดู stream ผมได้เด้อ
เกินไปไหมอ่ะ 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 วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กล้าวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ
ทิ้งทิ้งเป็นทุ่ง อุ้ย
ไม่ได้ลายแล้วพี่ไม่กลับ ดู the dance ชาลีไม่ใช่กินโอเดียวไม่บอกจะกลับ
เย็ดแมมเจ็ด
ดูเวลาเอาเองนะครับ มันเที่ยงคืนแล้วนะไอ้สัส วิสกี้วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กลับวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ
พี่บังมีพี่บังเรียกมีแล้ววะ ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ
Yeah, วิสกี้วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กลับวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับ
เต็มที่อ่ะสองหมื่นบอกว่าได้แน่
ไม่ได้เลยพี่ไม่มีวีมันมันนาน
บังบังบังผมไลฟ์สดอยู่นะ
ก็ได้อยู่คนละสองวัน
ไลฟ์สดอยู่
อะไรนะอะไรนะ อ๋อ
ฟ้าบัง
หมื่น
โอเค
อัน
ไม่คือที่บางอยากจะบอกนะคือแบบเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวกิจกรรมของบางมันจะมีใช่ป่ะมันมันจะมีอยู่อาทิตย์ละครั้งมันจะแจกวีอาทิตย์ละครั้งฮะ คือจะแจกเหมือนกับคือทุกคนจะได้ทุกคนเหมือนคนไหนที่จะสละสิทธิ์ก็ ก็ได้ไม่เป็นไรก็ให้คนอื่นแต่เดี๋ยว น่าจะเราอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าบางก็ก็กลับมาใช้ชื่อเดิมแล้วเพราะว่า คือตอนเนี้ย คือแบบไม่มีใครเล่นด้วยไงก็เลยแบบ เออเดี๋ยว ต้องคุยกับม่อนกับโก้อะ
อ้าวชิบหาย โอ้โหไลฟ์สไลฟ์กระตุกเลยเมื่อกี้นี้
นี่แล้วเราจะอ่าทำแบบใหม่เลย จะประยุกต์ใหม่หมดเลยทั้งคือจะเอาแบบ คนที่แบบไม่เล่นจริงๆอะคือจะเอาออกมาเลยแล้วก็ เออจะแจ้งชื่อให้ทราบว่าเออคนไหนที่แบบ meeting อ่ะว่าจะจะจัด meeting สักครั้งนึงแบบ คุยเรื่องเรื่อยเปื่อยคุยไปเรื่อยๆเออมีอะไรคุยก็คุย ใครมีปัญหาเรื่องส่วนตัวก็คุยกันได้ปรึกษากันได้ทั้งหมดเดี๋ยวรออีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะจัดแน่นอน
เออคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์
เรื่องตังก็ยกเว้นก่อนช่วงนี้อ่า
ซับจาง
แคนอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูของ นี่ไปหนึ่งไลฟ์สดแป๊บนึง
เอาผมไลฟ์ผมไลฟ์จริงนะเนี่ย
อ่า
ครับครับ
เยโดเต้าหู้วิ่งเท่าไหร่แล้วครับพี่
อ่าวิ่งด่าน ดีทอยอ่ะ สิบวิแล้วอ่ะ
เชียตึงตึงตึง คันนี้ยังสิบอยู่ไม่ไม่สิบหรอกต้นต้น
ไม่นะเพราะที่ว่าผมวิ่งอ่ะมันเป็นมีรางรถไฟเล็กๆแม่งต้องกระโดดแล้วเสียจังหวะด้วย
ใช่ของผมกระโดดทีเดียวปลิวเลย
หาห้ามหักหลังหลังจากอันนั้นแล้วอะถ้าเราถ้าล้อหลังไม่ลงอ่ะ โคตรอันตราย
แป๊บนึงไปเอาหน้าตามแป๊บนึงเย็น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 
บางบางไม่เห็นหน้าผมหรอกเพราะผมไม่ได้ใส่กล้องเว็บแคม แต่ถ้าอยากเห็นนะได้บาง เดี๋ยวผม
เอามามาลองวิ่งกันหน่อยครับพี่
โอ้โหนี่อยากวิ่งแค่นี้ เฮีย เอฟ ดี แม่งแรง
โอ้ ตามเต้าหู้ไม่ทันอ่ะ
โอ้ย พี่ล็อกรอบออกหรือเปล่า?